หายใจลึกหายใจแรงภาวนาว่าพยัคฆามิพยัคฆามิในใจภาวนาในใจหายใจ ภาวนาในใจ ภาวนาในใจหายใจลึกหายใจแรงไวๆแรงแรงไวๆแรงแรงไวๆแรงแรง ไวๆแรงแรงอย่าไปอั้นมันไม่เป็นอะไรปล่อยออกมาอย่าไปอั้นมันหายใจลึกหายใจแรงหายใจลึกหายใจแรงพยัคฆามิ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 ตั้งจิตตั้งใจดีหายใจลึกหายใจแรงหายใจลึกหายใจแรงโอมนะโมพุทธายะอายันตังเมตัญจาอาคายันโตปฏิกาโลยันเตจะเทวังสังเวทาโสอาคายันตังอาจายังเมตังปฏิยันโตอายติอายโตเทวาสังเวทาโสภูพิภุพะมะอาอุหังวันทามิสัพพทาปฏิยันตังเมตัญจาอรหังวันทามิสัพพทาจงมาบังเกิดเป็นสมิงทัพคาอิติทานังเมตังปฏิยันโตอายังเมตังปฏิยันตังการวิโกสาวิทาทายะเอหิกุจะปุกโทปัทวลังปฏิยันตังเกสาโลมาในขาตันตาตะโจอิติปุญโญหัมหึมยันเตจะเทวนังโอมราชะสิงโหสิงหาพยัคโคนโมหัมหึมมมติอุสุราชะสิงหาพยัคฆะโจลังนะปฏิยันโตเอหิกุจะปุกโทปัทวียันเตอิติมามเมตังปฏิยันโตการวิโสทัสสะโอมพยัคฆะพยัคฆาปฏิยันเตเทวาโอมด้วยเดชเดชะแห่งกูกูตามโลกมหายันตังเมตังปฏิยันตังกูนามว่าราชะสิงโหพยัคโคทาเวลุหะคโตอิติปฏิจุติจงมาบังเกิดนกายะปนนังแห่งกูอิติทานังเมตังกายโยยันเตเทวาเกสาโลมาในขาตันตาตะโจอิติยันโตเมตันจักขนผมเล็บฟันหนังอิติปุญญังคงคังสรนังคโตจงมาบังเกิดอัคคายันตังเมตังพยัคโคอิติทานังเมตังอายตนังยาโพลสาวุธาทายะอิติยันตังเมตังอายตนังเมตังปฏิกาโลโอมราชะพยัคโคอิติทานังอิติหัมหึมราชังอิติเทวังสังวิทาอิติทานังกาลวิโกโสทัสสะโอมพยัคฆะพยัคโคเอหิราชาสิงโหนาทังเมตังปฏิยันตังอรหังวันทามิสัพพทาโอมราชาอิติทานังปุญญังเมตัญจสาวิทาทายะโอมพยัคโคพยัคฆาอิติหัมหึมราชังเมตัญจามึงจงมาบังเกิดเป็นพยัคโคอิติทานังเมตังเทวาสังวิทาตัวมึงเป็นเพชรเกตมึงเป็นนินปฏิทานังคงคังสนังยันเตอายตนังเทวังสังวิทาโสอัคคายันโตทายะโอมราชาปุริสาโทจังงังภเวปฏิยันตังเมตัญจาคงทั้งนั่งคงทั้งยืนคงทั้งหลับคงทั้งตื่นคงทั้งกลางวันคงทั้งกลางคืนคงทั้งยืนสู้รบคงทั้งในน้ำคงทั้งบนบกอิติทานังยันตังเทวังสังวิทาโสอิติทายะอรหังวันทามิสัพพทาโอพยัคโคทาอิติทานังเมตังกูจะปลุกทั่วสารพางกายอิติทานังอาจาริยังปุญโญทายะโอมราชาประสิทธิเมปฏิยันตังกาโลยันโตเทวาด้วยเดชเตชะพลานุภาเวเอหิตัสสะแห่งพยัคโคทาจงลงมาสมสู่นกายะอิติทานังอายันตังเมตังทานังวิสาทายโยอิติปิโสภควาโอมราชาพยัคโคทาอิติหัมหึมอิติทานังเมตังอรหังวันทามิสัพพทายะโอมราชาสิทธิอิติยันตังเมตัญจะโอมภูพิภุพะ มะอาอุยันตังเทวังอิติยันโตจงมาบังเกิดณดวงใจเทวาเทวนังเมตตังปฏิยันตังกาลวิโกโสทัสสะโอมอหังวันทามิสัพพทายะอิติปรมังกายเยยันเตจะเทวนังโอสังพุทโธจงมาสมตุยทุกแห่งตนพาสังวัสสะคงคารมะ ทีนี้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ต้องกลัวแล้ว